สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นัทนะครับอ่ะกับ อ่านอย่างไรให้สอบติดหมอเภสัชนะ อันนี้พี่ก็จะถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะ น้องๆ หลายคนที่เข้ามากลุ่มแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ กับการเข้าในกลุ่มเราได้ โอเคนะอ่ะส่วนใหญ่น้องที่เข้ามาก็จะมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วครับ ก็คือไม่หมอก็เภสัชไม่เภสัชก็ ทันตะหรือสัตวะนั่นเองนะครับอ่ะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเป้าหมายกันโอเคว่าวันนี้เนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายยังไง เพื่อที่จะสอบติดแพทย์เภสัชให้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับโอเคนะพี่จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ chapter นะครับก็คืออันแรกเลยก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายของน้องนั่นเองโอเคนะอ่ะจริงๆพี่จะมี คู่มือในการดูคลิปติวฟรีด้วยนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะก็ยินดีเข้า สู่กับการติวฟรีช่วยน้องสอบหมอเภสัชครั้งที่สองด้วยนะครับอ่ะก็ไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อนนะ อ่ะอันแรกมา intro กลุ่มครับกลุ่มเราเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มสำหรับการติวฟรีในเรื่องของสอนน้องให้สามารถสอบเข้าติดแพทย์เภสัชได้ตามที่น้องตั้งใจนะครับก็คือจะเป็นมิติใหม่แห่งสุดยอดกลุ่มติวเลยก็คือ รวบรวมเคล็ดลับทุกอย่างในการสอบติดเอามาไว้ในนี้แล้วก็มีทุกวิชานะครับเพื่อที่จะทำให้น้องสามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่ม.ต้นเลยเพื่อที่เป้าหมายจะให้สอบหมอและเภสัชติดได้อย่างง่ายดายนั่นเองโอเคซึ่งกลุ่มเราก็จะมีคลิปติวฟรีนั่นเองครับมีคลิปติวฟรีมากกว่าแปดสิบชั่วโมงซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชั่วโมงนะมีทั้งฟิสิกส์ชีวเคมีแล้วก็คลิปกลยุทธ์ด้วยเพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะครับโอเคนะอ่ะจำไว้เลยว่าไม่เก่งก็สามารถสอบติดหมอเภสัชได้ถ้ามีคนสอนดีแล้วก็เรียนได้ตรงจุดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นอ่านมากก็สู้อ่านน้อยแต่อ่านถูกทางไม่ได้นะครับประมาณนั้นอ่ะมาคุยในเรื่องของกลุ่มติวเตอร์พี่นิดนิดหนึ่งโอเคปกติพี่ของพี่นัทอ่าพี่อ่ะชื่อพี่นัทนะครับแล้วก็อ่าอันนี้เป็นทีมติวเตอร์ของพี่ทีมติวเตอร์พี่อ่ะเป็นพี่ติวเตอร์ที่เรียนสายการแพทย์หมดเลยก็คือทั้งแพทย์ทันตเภสัชสัตวะนะส่วนใหญ่ก็อยู่จุฬากับมหิดลนะครับอ่าอันนี้ก็ตามนี้เลย พี่อาจจะมีทีมทั้งหมดเจ็ดคนก็คือเป็นติวเตอร์เป็นเพื่อนพี่แหละเออเจ็ดคนก็คือตั้งกลุ่มแล้วก็ติวช่วยน้องมาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นอืม พี่ก็คือหนึ่งในเจ็ดนี้แหละแต่แน่นอนครับว่าคณะพวกเราเนี่ยแม่งเรียนเหนื่อย <laughs> เรียนหนักมากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนพี่ก็คือบางคนก็บางทีก็ไม่ว่างนะก็แล้วแต่ถ้าว่างก็คืออาจจะมาช่วยสอนน้องแต่โดยรวมเนี่ยพี่จะเป็นคนดูแลกลุ่มนี้เป็นเป็นคนอ่าเป็นเป็นคนหลักแหละที่ดูแลกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ว่างๆเนี่ยเพื่อนพี่ก็จะมาช่วยสอนน้องเหมือนกันโอเคนะอ่ะอันนี้คือ intro ของเราโอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารู้จักกับกลุ่มดีกว่ากลุ่มเราเนี่ยก็คือพี่ตั้งใจอ่ะที่จะเปิดเพื่อที่จะฝึก คิดหลักสูตรที่จะช่วยให้น้องสามารถสอบติดหมอได้โดยที่แบบว่าลง คือแบบประหยัดเงินอ่ะเอาง่ายๆคือน้องปกติอ่ะถ้าจะสอบติดอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ต้องลงเรียนพิเศษแพงใช่ไหมครับโอเคนะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะพยายามช่วยให้น้องแบบว่า save คือเรียนพิเศษก็คือน้อยลงประมาณนั้นแล้วก็สามารถสอบติดได้ มีโอกาสสอบติดได้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นอ่ะน้องๆเนี่ยที่เข้ากลุ่มเราได้เนี่ยมีเป้าหมายที่จะสอบเข้าแพทย์เภสัชเนี่ยพี่บอกเลยว่าเข้ากลุ่มเราถูกต้องแล้วนะครับโอเคนะก็คือมีติวทุกวิชาจุดเด่นของกลุ่มเราก็คืออ่าก็คือจะมีสรุปใจความสำคัญเป็นหลักนะครับอันนี้คือสิ่งที่น้องชอบมากนะเพราะว่าเนื้อหาที่สอนเนี่ยก็คือตรงจุดแล้วก็ไม่ยืดยาวนั่นเองสามารถดูจบแล้วก็สามารถฝึกทำข้อสอบจริงได้เลยครับอันนี้คือจุดเด่นของกลุ่มเราอ่ะกฎของกลุ่มเรามีอยู่แค่ข้อเดียวครับก็คือทำตัวไม่เหมาะสมพี่จะเชิญออกทันทีนะประมาณนั้นนะโอเคเข้าใจตรงกันนะครับซึ่งน้องๆที่เข้ามาเนี่ยก็น่ารักกันทุกคนนะส่วนใหญ่ น่ารักกันทุกคนเลยโอเคก็ทำตามกฎดีมากอ่ะต่อเลยกิจกรรมในกลุ่มครับเด่นๆในกลุ่มเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเหลือกิจกรรมเด่นๆอยู่ทั้งหมดสามกิจกรรมนะครับอันแรกก็คือเป็นติวฟรีนะครับก็คือเป็นติวคอร์สสดผ่านแอป Zoom นะซึ่งจะเปิดติวในช่วงที่พี่ว่างโอเคนะถ้าพี่ไม่ว่างน้องก็ตามดูคลิปไปก่อนนะประมาณนั้นโอเคอ่ะต่อมากิจกรรมรีวิวครับรีวิวเนี่ยก็คือจะเป็นการแนะนำคอร์สว่าคอร์สเนี้ยควรจะเรียนนะก็คือจะโพสต์ใหม่เรื่อยๆนั่นเองทำให้น้องเนี่ยสามารถเข้ามาดูแล้วก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นน้องให้แบบว่า อยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับน้องที่เข้ามาใหม่ก็จะได้เห็นโพสต์ใหม่ๆไปด้วยประมาณนั้นนะอันนี้คือกิจกรรมรีวิวนะต่อมากิจกรรม The Geek ครับอันนี้น้องหลายคนชอบครับเพราะว่าอะไรทำได้รับไปเลยก็คือพี่จะเอาโจทย์มาให้น้องฝึกทำถ้าน้องทำได้ก็ได้รับรางวัลไปเลยครับอันนี้ก็คือทุกเดือนนะโอเคนะอ่ะประมาณนั้น น้องที่เข้ามาใหม่เนี่ยอย่าลืมไปลงชื่อขอรหัสนะครับประมาณนั้นการขอรหัสเนี่ยจะมีข้อดีค่อนข้างเยอะเลยก็คืออย่างแรกก็คือพี่จะใส่ใจเรามากขึ้นเพราะว่าเออน้องมีความตั้งใจไงประมาณนั้น ดูแลมากขึ้นแล้วก็สามารถขอ คำปรึกษาได้ฟรีเลยสามารถ inbox หรือทักไลน์มาขอคำปรึกษาได้ฟรีครับอันนี้คือข้อดีของรหัสนะโอเคพอได้รหัสเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปตามโหลดคู่มือ คลิปติวฟรีเพื่อคู่มือที่เพื่อจะดูคลิปติวฟรีได้ครับซึ่งพี่จะเอ่อบอกไว้แล้วว่าโหลดได้ที่ไหนนะโอเคอะแล้วโพสต์ต่างๆในกลุ่มเนี่ยจะมีลิงก์สำหรับการดูคลิปติวฟรีได้หมดเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้อ่ะก็จะมีรูปปกใช่ไหมแล้วน้องก็กดตรงเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีลิงก์ครับน้องก็สามารถเรียนรู้ได้ฟรีเลยเรียนรู้ได้จนกว่าน้องจะสอบเอ่อเข้ามหาลัยเลยนะอันนี้คือพี่ปล่อยให้เราฟรีสุดๆเลยนะครับอืม ซึ่งคลิปแต่ละคลิปเนี่ยพี่ก็จะสอนจากประสบการณ์ นั่นเองนะช่วยให้เรา มีโอกาสในการสอบติดมากขึ้นนะโอเคต่อมารู้จักกับพี่นัทสักที <laughs> พี่นัทก็คือคนที่ชอบรักการสอนนะครับโอเคก็คือเรียนสายการแพทย์แล้วล่ะปกติพี่สอบติดทั้งสี่คณะเลยนะทั้งแพทย์ทันตเภสัชสัตวะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะถนัดในเรื่องของการสอบเข้า หรือติวในการติวน้องสอบเข้ากสพทมากเป็นพิเศษนะครับ น้องที่เรียนกับพี่หรือกลุ่มติวเตอร์ของพี่เนี่ยก็คือมีติดแพทย์เภสัชทุกปีนะ ติดดีสุดก็คือแพทย์จุฬาประมาณนั้นก็คือติดเยอะเอาง่ายๆ <laughs> ติดเป็นเรื่องธรรมดาโอเคนะครับอ่ะแล้วพี่นัทเทคนิคการสอนยังไงถึงน้องถึงติดเยอะ เพราะว่าพี่จะสอนเน้น keyword ครับ แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปลุยโจทย์เร็วๆ แล้วก็พี่ก็จะสอน trick นะครับประมาณนั้น อันนี้คือเป็นสไตล์การสอนของพี่นะโอเค แล้วอีกอันนึงก็คือน้องสามารถตามอยู่ดู YouTube Channel ของพี่ได้ครับ ส่วนใหญ่คลิปติวฟรีก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะ ก็สามารถตามดูได้สามารถไปกดติดตามได้ เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะให้เฉพาะน้องที่โรงเรียนพิเศษกับพี่หรือติวเตอร์พี่เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือปล่อยฟรีแล้วน้องก็สามารถไปติดตามดูได้ เช่นกันนะ โอเคนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะประมาณนี้ ต่อมาก็คือสิ่งที่น้องต้องการอยากจะทราบแล้วก็คือเคล็ดลับการสอบติดหมอเภสัชนั่นเองนะครับอ่ะเคล็ดลับหรือความลับที่พี่นัทใช้สอนน้องๆทุกปีก็คือทำให้น้องมีเป้าหมายครับ เป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน ถ้าน้องมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยน้องก็คือจะอ่านหนังสือได้ค่อนข้างอึดขึ้นจริงๆ หรือว่าจะมีแรงจูงใจในการอ่านหนังสือได้มากขึ้นนะ ซึ่งน้องที่เข้ามาในนี้พี่บอกเลยว่าข้อแรกอ่ะน้องตอบได้อยู่แล้วถูกปะอยากเข้าคณะอะไร จริงๆอ่ะน้องจะต้องตอบสี่คำถามนี้ให้ได้นะครับ อันแรกคืออยากเข้าคณะอันนี้น้องตอบได้อยู่แล้วสอง สาม สี่ล่ะ อาจจะยังตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะจะสอบเข้าคณะนั้นต้องสอบอะไรบ้าง อันนี้พี่จะพูดในคลิปนี้นะครับอ่ะซึ่งพี่บอกเลยว่าแพทย์กับเภสัชหรือว่าพวกทันตสัตวะเนี่ยจะสอบเข้าหลักๆ ก็คือสอบเข้าผ่านทางระบบกสพทนะครับอืมส่วนจะทำยังไงให้วิชานั้นเก่งหรือจะฝึกวิชานั้นให้เก่งได้อย่างไร อันนี้พี่มีคลิปอยู่แล้วโอเคนะ เดี๋ยวค่อยตัดติดตามดูในคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะพี่บอกเลยว่าวิชาที่น้องจะต้องรีบฝึกให้เก่งนะครับก็คือคณิตอังกฤษแล้วก็ฟิสิกส์นั่นเองโอเคนะน้องมต้นฝึกเลยคณิตอังกฤษนะครับน้องมปลายฝึกคณิตอังกฤษแล้วก็ฟิสิกส์ให้รีบเก่งนะครับพี่มีคลิปสำหรับน้องมต้นมาแล้วนะฝึกคณิตที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับน้องมปลายนะโอเคนะส่วนน้องมปลายเนี่ยพี่ก็มีคลิปติวฟรีเพียบเลยก็สามารถตามดูได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีลำดับในเรื่องของการดูก็สามารถดูได้ตามคู่มือในการดูคลิปนะโอเคอ่ะแล้วเราจะฝึกสามวิชานี้ให้เก่งได้อย่างไรวิธีการฝึกก็คือน้องจะต้องรีบอ่านเนื้อหาให้จบครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ลุยโจทย์จริงเลยมันจะทำให้น้องเห็นภาพมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เริ่มทำโจทย์เร็วก่อนก็คือจะได้เปรียบประมาณนั้นการที่จะเริ่มโจทย์ได้เร็วปุ๊บน้องก็ต้องจบเนื้อหาเร็วสุดซึ่งคลิปพี่จะช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคลิปติวอ่ะโอเคนะสิ่งที่น้องควรจะรู้ต่อมาก็คือเราอยากสอบเข้าหมอเภสัชใช่ไหมเราก็ต้องดูด้วยว่าตำแหน่งที่เขารับเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่บอกเลยว่าทั่วประเทศครับแพทย์ทันตเภสัชสัตวะสี่คณะนั้นนะทั่วประเทศรับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนซึ่งเป็นไงน้อยครับ <laughs> สมัครเท่าไหร่ ห้าหมื่น กว่าคนนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคู่แข่งค่อนข้างเยอะเลยนะนั่นหมายความว่าถ้าน้องเตรียมตัวดีตั้งแต่เนิ่นๆจะเพิ่มโอกาสในการสอบติดของน้องได้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคอ่ะมาเพราะนั้นพี่ก็จะมาพูดถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมายแล้วอ่ะน้องเคยสงสัยไหมทุกครั้งที่เราเปิดเรียนมาเราตั้งใจจะอ่านหนังสือตั้งแต่วันแรกๆแต่ท้ายที่สุดเราก็อ่านหนังสือใกล้วันสอบอยู่ดีคำถามคือทำไมแล้วเวลามีตั้งเยอะแยะหายไปไหนหมด เคยสงสัยไหมเคยตั้งคำถามตัวเองไหม โอเคอ่ะมาเรามา คุยไปพร้อมๆกันดีกว่าเหตุผลที่เราแบบว่า ใช้เวลาแบบหมดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายนั่นเองครับซึ่งว่าไม่ได้หรอกนะเพราะว่าพี่ก็เป็นมาก่อนโอเคถ้าน้องมีเป้าหมายปุ๊บเนี่ยเราก็ จะสามารถใช้เวลาได้คุ้มค่ามากขึ้นครับเพราะว่าเรารู้นะว่าแต่ละวันต้องทำอะไร คนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันครับแต่เราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ไม่ได้เท่ากันนะถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายพี่บอกเลยว่ามีเวลาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเราก็จะใช้เวลาได้อย่างแบบว่า หมดไปอย่างสูญเปล่าค่อนข้างไวนะ โอเคอ่ะเอาละมา พี่ถามน้องเล่นๆเลยดีกว่าสมมติว่ามีนาย เอ กับนาย บี น้องคิดว่าตามความมั่นใจแล้วคิดว่าใครจะมีโอกาสในการสอบ เอนทรานซ์ติดมากกว่ากัน เริ่มจากนาย เอ นาย เอ รู้ตัวครับว่าอยากเข้าสัตวแพทย์ส่วนนาย บี ยังไม่รู้ตัวเลยก็คือยังไม่มีเป้าหมาย อ่ะพอเรารู้ว่าอยากสอบเข้าอะไรนาย เอ เนี่ยเขาก็จะต้อง ขวนขวายหา step ที่สองใช่ไหมอยากเข้าแล้วต้องสอบเข้าอย่างไร พอได้สอบเข้าอย่างไรปุ๊บเขาก็จะต้องมา step สามก็คือมันจะเป็น step พัฒนาไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัตินะครับก็จะต้องรู้ว่าต้องทุ่มอ่านวิชาอะไรจะทำแต้มได้ยังไงแล้วก็ก็จะมีตารางอ่านหนังสือออกมาผิดกับนาย บี ถ้าเรายังไม่มีเป้าหมายปุ๊บเราก็ไงใกล้เอ็นค่อยดูใกล้สอบเอ่อใกล้จบม หกค่อยคิดนะครับท้ายที่สุดก็จะ โอกาสในการสอบติดก็จะน้อยลงนะประมาณนั้นซึ่งน่าเสียดายมากเลยนะนาย บี เพราะนั้นน้องที่เข้ากลุ่มเราเราเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วเนอะว่าเราอยากสอบเข้าคณะอะไรจะช่วยเพิ่มให้น้องมีโอกาสในการสอบติดได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้น้องมอต้นรู้ตัวกันค่อนข้างเร็วแล้วนะเมื่อก่อนอ่ะเขารู้ตัวกันตั้งแต่อะไรมสี่กับมห้าเดี๋ยวนี้โอ้โหมต้นรู้แล้วว่าอยากเข้าสายการแพทย์นั่นเองโอเคอ่ะคณะที่อยากเข้านะครับอันนี้สี่คำถามที่น้องควรจะตอบได้นะคณะที่อยากเข้าคืออะไรแล้วคุณเลือกสำรองด้วยนะเผื่อเราไม่ได้นะครับแล้วก็สอบเข้าอย่างไรวันนี้เนี่ยพี่จะมาอธิบายในเรื่องของกสพทให้ฟังนะ โอเคนะครับก็กสพทเนี่ยจะเป็นระบบหลักในการสอบเข้าคณะแพทย์นะกับเภสัชนะครับจริงๆก็มีทันตะมีสัตวะด้วยแหละโอเคแล้วก็พอเรารู้สอบเข้าอย่างไรแล้ววิชาทำแต้มคือวิชาอะไรพี่บอกไปแล้วนะสามวิชา ทำยังไงให้วิชาทำแต้มเราเก่งประมาณนั้นซึ่งจะเป็นคลิปหลังๆต่อไปนะครับวันนี้พี่จะมาพูดว่าในเรื่องของการสอบผ่านทางกสพทก่อนนะโอเคเมื่อน้องรู้ถึงตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีสองคำถามให้น้องเลือกแล้วครับเป็นสอง choice choice แรกก็คือรู้แล้วแต่ก็คือไม่ลงมือทำอันนี้ก็คือน่าเสียดายนะก็คืออาจจะปล่อยให้คณะที่เราต้องการหลุดมือไป กับอีกอันนึงคือรู้แล้วก็คือทุ่มสุดตัวไปเลยนะครับก็คือ ในกลุ่มนี้ก็คือจะช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะแหละประมาณนั้นก็คือสามารถตักตวงความรู้ให้ได้เต็มที่นะครับเด็กๆประมาณนั้นอ่ะมาพี่เริ่มกันเลยดีกว่าสอบเข้าอย่างไร อย่างแรกก็คือกสพทครับมันจะต้องสอบผ่านทางกสพทกสพทเนี่ยน้องมหกจะรู้ดีหรือพี่ที่สอบติดสายการแพทย์เนี่ยก็จะรู้ครับว่ากสพทคืออะไรนะกสพทก็คือถ้าน้องอยากสอบเข้าสี่คณะนี้ก็ต้องสอบผ่านทางกสพทนั่นเองนะครับกสพทสอบอะไรบ้างอันแรกก็คือจะสอบเก้าวิชาสามัญนะหรือจะเรียกว่าเจ็ดวิชาสามัญก็ได้นะครับคืออันเดียวกันก็คือเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถแพทย์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เพราะฉะนั้นกสพทเนี่ยเวลาที่เด็กๆเขาคุยกันเขาก็จะวัดว่าคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะพี่บอกเลยละกันว่าเท่าไหร่ถึงติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือติดแน่ๆ ติดในที่นี้ก็คืออาจจะติดต่างจังหวัดนะ แต่ก็คือติดอะติดหมอ <laughs> โอเคนะ อ่ะพี่จะลงลึกแล้วนะ อ่ะมาเริ่มจากเจ็ดวิชาสามัญเลยครับ เจ็ดวิชาสามัญมีอะไรบ้าง ก็นี่ตามนี้เลยที่น้องเรียนมาแหละ สาม ปีของม สี่ ม ห้า ม หก โอเคครับ สิ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือเขาให้สอบเจ็ดวิชาสองวัน วิชาละเก้าสิบนาที ซึ่งน้อยมาก ให้เวลาน้อยมากเลยนะ เริ่มจากคณิตก่อนเลย สามสิบ ข้อครับ ก็คือถ้าน้องได้คะแนนเต็มเนี่ย ก็คือเต็มร้อยคะแนนนะ ได้ร้อย ได้คะแนนเต็มร้อยคะแนนเนี่ย น้องจะดองไว้แล้วก็คือเต็ม เต็มก็คือสะสมคะแนนไว้แล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อังกฤษเนี่ย แปดสิบ ข้อครับ ได้ร้อยเต็มก็ได้ไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตัวนี้เขาจะวัดเป็นวิชาวิทย์ครับ ก็คือนับเป็นวิชาวิทย์วิชาเดียว ซึ่งภายในจะมีอยู่ทั้งหมด สาม วิชานะ ก็คือ ฟิสิกส์ ชีวะ แล้วก็เคมี อย่างละ หนึ่งร้อย คะแนน ฟิสิกส์ ร้อย คะแนน ชีวะ ร้อย คะแนน เคมี ร้อย คะแนน รวมเป็น สามร้อย คะแนน หาร สาม ได้เท่าไหร่ก็คือรวมเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ชีวะเมื่อก่อนมัน ร้อย คะแนนนะ ปัจจุบันมันเหลือ แปดสิบ แล้วนะครับ เพื่อให้เด็กน้อยทำทันประมาณนั้น ส่วนไทยกับสังคม ห้าสิบ ข้อนะ โอเค เขาให้เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยอะ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ถ้าน้องรู้ก่อนน้องก็จะรู้แล้วว่าต้องฝึกวิชาอะไรตั้งแต่ตอนนี้ สรุปก็คือน้องจะต้องฝึกเลข ฝึกอังกฤษครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือฝึกวิทย์ทั้งหมด สาม ตัวไปเลย ส่วนไทยสังคมเนี่ยก็ต้องฝึกเหมือนกันนะ <laughs> ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ทั้งหมดนี้รวมกันจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกวิชานั้นน้องจะต้องได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยนะ หมายความว่าไง หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นเลขเนี่ยเต็มร้อยคะแนนน้องจะต้องได้ สามสิบ คะแนนขึ้นไปด้วย เพื่อความปลอดภัย เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขของกสพทครับ ก็คือถ้าวิชาใดวิชาหนึ่งต่ำกว่า สามสิบ คะแนนจากร้อยนะ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เขาจะตัดสิทธิ์น้องอ่ะ โอเคนะ อันนี้คือเงื่อนไขแรก อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ โอ เน็ต ต้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะ ของกสพทจะมีเงื่อนไขเยอะนิดนึง แต่ว่าพี่ว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่สอบติดได้ง่ายๆครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารับเยอะนะ อ่ะ ต่อมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน อย่าลืมว่าการสอบกสพทมาจาก สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือ เจ็ด วิชาสามัญนะ หรือ เก้า วิชาสามัญมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ความถนัดแพทย์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความถนัดแพทย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกจะเป็นตัวเลข แล้วก็เชาวน์ปัญญา part ที่สองเป็นจริยธรรมครับ part สามจะเป็นเชื่อมโยงแบบไม่มีเส้นนะ ซึ่งแต่ละ part เนี่ยเต็ม ร้อย คะแนน โอเคครับ ร้อย คะแนนก็คือแต่ละ part ก็เลยคิดเป็นอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวม สาม part ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง น้องสังเกตดูว่าแต่ละช่วงเนี่ยเขาให้แค่ เจ็ดสิบห้า นาทีให้เวลาน้อยมาก ปัญหาของเราก็คือ part หนึ่งครับทำไม่ค่อยทันกัน โอเคนะ ส่วนจริยธรรมเนี่ย แปดสิบ ข้อ ปัจจุบันเหลือ เจ็ดสิบห้า แล้วนะ ก็คือเขาช่วยเด็กนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่า ก็เด็กก็ทำทันแบบพอดีพอดี เพราะว่าเวลามันน้อยไง โอเคนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นคำถามคือเราควรจะได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะโอเคนะ เพราะว่ามันอย่างละร้อยคะแนนใช่ป่ะ ก็คือคะแนนเต็มสามร้อยคะแนน ถ้าน้องได้คะแนนเต็มสามร้อยคะแนนน้องก็จะได้ไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าหวานหมูมากนะ ประมาณนั้น อ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ ไม่มีใครเคยได้สามร้อยเต็มนะ โอเคนะ อ่ะ คะแนนที่ควรจะได้นะครับ ก็เอามาหน้าถัดไปดีกว่า คะแนนที่ควรจะได้เลย ก็คือถ้าเป็นของเอาเป็นความถนัดแพทย์ก่อนละกัน ความถนัดแพทย์เนี่ยเต็มสามร้อยใช่ไหม คะแนนที่น้องควรได้ควรจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ กำลังโอเคครับ ถ้าได้มากกว่านี้ก็คือดีนะ ตัวนี้เลยคิดเป็น สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น โอเค ตอนพี่สอบพี่ได้ สองร้อยสิบ นะ เพราะนั้นก็คือจะได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะนะ อย่าลืมว่าการสอบติดหมอต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าน้องได้ตรงนี้สัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะ ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้องต้องทำตรงนี้อีกเท่าไหร่ เพื่อจะรวมให้ได้หก เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ต้องได้อีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ โอเคนะ ก็คือจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือติดหมอแน่ๆสักที่หนึ่ง อาจจะหมอต่างจังหวัด แต่ก็เป็นหมอนะ โอเค แต่ถ้าอยากติดหมอในกรุงเทพอย่างเช่น จุฬา ศิริรามาเนี่ย พี่บอกเลยว่าตรงนี้น้องควรจะได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะยากขึ้นนะ นั่นหมายความว่าถ้าอยากติดแบบหมอจริงๆในกรุงเทพเนี่ยก็ควรจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมอต่างจังหวัดเนี่ยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดแล้วครับ ถ้าหมอในกรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังโอเคเลย แต่ก็ค่อนข้างยากอยู่ โอเคนะ อ่ะ มาคณะแพทย์นะครับ ถ้าอยากเอาชัวร์ๆเนี่ย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือลอยลำเลยนะ ทันตา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือลอยลำ อ่ะ เภสัช หกสิบเปอร์เซ็นต์ สบายๆนะครับ อ่ะ สัตวะเนี่ย ห้าสิบห้า ก็ไม่หลุดแล้ว โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วนะว่าเราควรจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ แล้วควรจะฝึกวิชาอะไร อันนี้ก็คือน้องรู้ก่อนได้เปรียบนะ อันนี้จริงๆ เราสามารถตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็ฝึกวิชาตัวทำคะแนนไว้ดีๆนะครับ ตอนมหกเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น หรืออ่านได้มากขึ้นนะครับ ก็คือถ้ามีเป้าหมายเนี่ย อันนี้คือความสำคัญของการมีเป้าหมายนะ จะทำให้น้องสามารถเพิ่มโอกาสในการสอบติดได้นะครับ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ย เราก็จบไปแล้วนะครับใน chapter แรก อ่ะ ส่วนคู่มือเนี่ยพี่จะพูดใน chapter สามนะ ว่ามีคลิปติวฟรีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็น chapter สาม อันนี้พี่สอนในเรื่องของการตั้งเป้าหมายก่อน ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็น My Plan ครับ อันนี้จะสอนวิธีการสร้างตารางอ่านหนังสือแล้วนะครับ ว่าควรจะทำยังไง อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้นะ เด็กๆก็ตั้งใจนะครับ ก็สามารถตามดูคลิปที่สองได้เลย โอเค วันนี้แค่นี้จ้า